บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Why'd you have to leave so soon, yeah? Why'd you have to go? Why'd you have to leave me when I needed you the most? 'Cause I don't really know how to tell ya without feeling much worse. I know you're in a better place, but it's always gonna hurt. Carry on, Give me all the strength I need to carry on.
แกไม่บอก ไม่อยากเลยอ่ะเร็วมากเลยอ่ะ เอาน้องไก่ก่อนน้องไก่แก่กว่าน้องไก่อยู่มาเจ็ดปีกว่าเนาะ อืม เฮ้ยเสียดายอ่ะว่าอย่างนี้ แล้วตอนวันที่ห้ามีนาเขาจะซื้อเค้กให้ใครอ่ะเขาก็ให้น้องเฟิร์นคนเดียวดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาส่งไปทางไลน์แล้วกันนะ น้องยุ้ย ยุ้ยสี่ปีกว่าอืม โอเค เข้าใจ ไม่อยากพูดเลยอะเดี๋ยวร้องไห้อะบ๊ายบาย
ไกลกับยุ้ย หนูไปจากที่นี่แล้วอ่ะ ขอให้หนูเอาความรู้ที่ได้จากที่นี่ สิ่งที่ดีหนูเอาไปใช้ สิ่งที่ไม่ดีหนูก็เก็บไว้ แล้วก็เอาไปเป็นประสบการณ์ เผื่อเจอคนแปลกๆใหม่ๆ หนูจะได้เอาสิ่งเนี้ยไปใช้ใน การดำเนินชีวิตในอนาคต ถ้ามีอะไรพี่อยากให้หนูกลับมา มาหาพวกพี่ๆ เรื่องดีก็มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องไม่ดีก็กลับมาปรึกษาได้ ขอให้หนูโชคดีทั้งสองคนนะจ๊ะ
อืมขอให้น้องๆทั้งสอง มีความสุขมากๆอืมประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดหวังเนาะ เอ่ออนาคตก็ขอให้เจอคนเจอแต่คนดีๆมีแต่คนรัก มีครอบครัวดีๆมีอนาคตที่สดใส บอกบอก
ก็อุ้ยหนูร้องอ่ะ <laughs> ก็ให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เจริญในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในทุกอย่าง โอเค พี่พึ่งดูเขาร้อง <laughs> โชคดีโชคดีค่ะ
โอเค
รักนะคะทั้งสองคนเลย
ไม่พูดนะพูดไม่ได้ อ่ะ
นิดนึง
อืมไม่พูด
อวยพร
อุ้ยไก่คนแก่
ลูกผัวบะมี ชอบกินโรตี ป้ากาย ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย ฮะ
ยุ้ย นิดนึงอวยพรให้มันว่าไง
น้องเหย ไปดีเถอะนะพี่ขออวยพร <laughs> พอแล้ว
ด้วยตัวเองนะสำหรับป้าไก่หนูขอให้ป้าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ป้าเป็นพี่สาวที่ดีมากแล้วก็เป็นหัวหน้างานที่ดีที่สุด ขอให้ป้าโชคดีขอให้ป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงได้เจอคนที่ดีที่ดูแลป้าได้นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขารักป้ามากนะที่เขาขอที่เขาแบบว่าว่าป้าอย่างงู้นอย่างนี้คอยแหย่ป้าอย่างงู้นอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ทำอ่ะเขามีความสุขเพราะเขารู้สึกว่าเขาได้เห็นรอยยิ้มของป้าเขาอยากให้ป้ามีความสุขอย่างนี้ทุกๆวันถึงจะไม่ไม่ได้อยู่กับพวกเขาแล้วก็เถอะเนาะ ส่วนยุ้ยยุ้ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ต่อให้เขาแบบแสดงอารมณ์ยังไงยุ้ยก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะแบบว่าแสดงอารมณ์แบบนั้นกลับกับเขาทั้งที่เขาเป็นคนที่ใจร้อน ยุ้ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมาก แล้วก็เขาเชื่อว่ายุ้ยไปอยู่ที่นู่นคนที่นู่นก็จะรักยุ้ยเหมือนที่คนที่นี่รักนะขอให้ยุ้ยโชคดีขอให้ยุ้ยสู้ๆกับอุปสรรคที่เจอขอให้ยุ้ยได้ดูแลแม่อย่างที่ยุ้ยตั้งใจไว้นะ แล้วเขาก็อยากบอกกับยุ้ยเหมือนกันว่าเขาก็รักยุ้ยมากเหมือนกันเพื่อนรัก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ มีเวลาก็ทั้งสองคนแวะมาหากันบ้างนะ บ๊ายบาย
ไก สำหรับเธอไม่มีอะไรมาก เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา เราขอให้ทุกก้าวเดินของเธอ จงมีแต่สติ เดินอย่างระมัดระวัง แล้วเราเชื่อว่าเธอจะไม่ล้ม ขอให้ธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ประสบแต่ความสำเร็จ มีลูกค้าเยอะๆ แล้ววันหนึ่ง เราจะไปหาเธอ น้องยุ้ย พี่ดีใจนะ ที่วันหนึ่ง พี่เคยได้เป็นคนหนึ่งที่สอนงานยุ้ย ยุ้ยเป็นน้องที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่กตัญญู พี่เชื่อว่าการกตัญญูของยุ้ย จะทำให้อนาคตข้างหน้าของยุ้ย ประสบแต่ความสำเร็จ พี่เอาใจช่วย แล้วก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้ยุ้ยเสมอ
ก็สำหรับพี่ยุ้ยก็ขอให้พี่ยุ้ยโชคดีนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะไปหาที่หาดใหญ่ไม่ลืมแน่นอน แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ดูแลแม่ดูแลครอบครัวแบบที่พี่ตั้งใจที่จะกลับไป ส่วนพี่ไก่ก็ขอให้ดูแลกิจการให้ดีๆ แล้วก็กิจการเนี่ยรุ่งเรือง ดูแลตัวเองด้วยอย่าไปเซไปล้มที่ไหน <laughs> โชคดีค่ะทั้งทั้งสองคน
จ้า อืมอ่ะแล้วของฉันจ้า
ขอให้พี่ยุ้ยกับพี่ไก่โชคดีนะคะ ขอบคุณพี่ยุ้ยกับพี่ไก่ที่ผ่านมา ขอบคุณมิตรภาพที่ดี ขอบคุณความหวังดีความห่วงใยที่มีให้เสมอ หนูรักพี่ทั้งสองคน เข้าใจว่าทุกคนก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ พบกันก็ต้องมีจาก แต่คือเราอยู่ด้วยกันทุกวัน อยู่ด้วยกันมากกว่าอยู่กับครอบครัว เลยทำให้รู้สึกผูกพัน ขอบคุณพี่ยุ้ยกับพี่ไก่มากนะคะที่เป็น สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของหนู
อะไรอะ
อะไรคะ
เริ่มจากป้าไก่ก่อนละกันเนาะ ก็ จะบอกว่า ช่วงเวลาที่ได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกัน รักป้าไก่มากๆเลย ไม่เคยเห็นผู้หญิงแบบป้าไก่เลย ก็ตลกตลก สวยๆ ก็ต่อไปนี้ก็คงไม่ได้ซื้อข้าวไม่ได้ซื้อกาแฟให้ใครแล้วเนาะ ก็ขอให้ ป้าไก่ โชคดีนะคะมีความสุข แล้วก็แต่งงานเร็วๆเนาะชวนกันด้วย
อืม
แล้วก็พี่ยุ้ย พี่ยุ้ยเป็นพี่ที่ใจดีมากๆสอนน้องตลอดเลยเป็นคนที่ใจเย็นไม่เคยดุน้องเลยรักพี่ยุ้ยมาก เป็น ผู้หญิงตลกเก่งแล้วก็เต้นเก่งมาก ขอให้พี่ยุ้ยไปเจอเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีนะคะแล้วก็โชคดีในการทำงาน รักพี่ยุ้ยกับป้าไก่มากค่ะ จ้ะจ้ะ